สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะแนะนำประโยชน์ของโปรแกรม GeoGebra อีกลักษณะหนึ่งนะ ในเรื่องการเรียนการสอนนะ การวาดรูปประกอบตำราโดยใช้ GeoGebra และ Paint โปรแกรม GeoGebra นั้นนะก็วาดรูปได้สวยงามแล้วล่ะนะแต่ว่า ถ้าเรามาปรับแต่งที่ Paint ขึ้นอีกนิดหนึ่ง ภาพที่ได้ก็จะ สวยงามขึ้น นะก็เป็นคำแนะนำในคลิปนี้ การวาดรูปนั้นก็เริ่มตั้งแต่อยากจะวาดรูปอะไร นะในที่ก็ยกตัวอย่างคำถามในข้อสอบเขียนรูปดูก็ตัดตัวเลือกได้นะสำหรับคนที่มีหนังสือเล่มนี้ก็ลองไปดูหัวข้อที่เจ็ด นะหรือก็ไปดูคลิปของ หนังสือเล่มที่เจ็ดนะมีหลายคลิปประกอบกัน อาจจะเป็น playlist ไปแล้วก็ได้นะ ไปเลือกดูได้ ถ้าจะวาดรูปอะไรก็เริ่มต้นตั้งแต่ ต้องมีปัญหาที่อยากจะวาดกัน ก็ขอยกตัวอย่างเนี่ยปัญหาข้อสอบ เทคนิคการตัดตัวเลือกเขียนรูปดูก็ตัดตัวเลือกได้ไปดูแนวคิดในหนังสือเล่มที่แจกฟรีได้เลยนะในคลิปนี้ก็เน้นเรื่องการวาดรูป ตัวอย่างนะข้อสอบคณิตศาสตร์กปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถ้าเส้นตรง y เท่ากับสามตัดกับวงกลมที่จุด เอ บี แล้ว projection ของ เอ บี บนแกน x ยาวเท่ากับเท่าไหร่ทดเลขวิธีจริงเดี๋ยวก็คงได้คำตอบในคลิปนี้เน้นว่าเราอยากจะวาดรูป วิธีทำโดยทั่วไปก็จัดรูปพีชคณิตได้วงกลมจุดศูนย์กลางหนึ่ง สองรัศมีสี่โบราณเลยก็กลางวงเวียนกันพอดจุดบนกระดาษแล้วก็วาดวงกลมพอได้จุด เอ บี ก็เอาไม้ ไม้โปรไม้ทัดตั้งฉากลากเส้นแนวดิ่งมาที่แกน x ได้ A prime ลากเส้นจาก B มาที่แกน x ได้ B prime พอแก้สมการหาจุดตัดนะก็ได้พิกัด A prime B prime ไปด้วยนะนั่นคือวิธีจริงนะในคลิปนี้เน้นเรื่องวาดรูปอยากเห็นวิธีจริงมากกว่านี้อยากตัดตัวเลือกมากกว่านี้ก็ไปอ่านหนังสือเล่มที่เจ็ดนะคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่เจ็ด เดี๋ยวเราจะวาดรูปนี้กันนะโดยใช้โปรแกรม GeoGebra วาดแล้วก็ไปปรับแต่งด้วยโปรแกรม Paint อีกสักนิดหนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างที่วาดรูปเสร็จแล้ววงกลมเส้นตรงภาพฉายนะเพราะฉะนั้นถ้าจะเฉลยแบบเขียนเอง A prime B prime ก็ไม่แนะนำอ่ะนะพิมพ์ลำบากใช้เป็นจุด ซี ดี ก็ได้แล้วว่า C คือภาพฉาย A บนแกน x D คือภาพฉาย B บนแกน y บนแกน x นะพิมพ์ง่ายกว่านะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำ เดี๋ยวเราจะมาเรียนวิธีการวาดรูปภาพนี้ก็ถือว่าสวยงามแล้วล่ะเอา Copy นะไปตัดแล้วก็แปะในตำราเนี่ยใครพิมพ์เอกสารด้วยโปรแกรม Word ก็ เลือกบริเวณนี้เนี่ย Copy ไปแปะในตำราได้เลย นะแต่ถ้าเราใช้ความสามารถของโปรแกรม GeoGebra สักนิดหนึ่ง ภาพที่ได้ก็จะสวยงามขึ้นนะอย่างเช่น ปรับเปลี่ยนสีนะเอกสารของเราเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ สีน้ำเงิน สีแดง สีดำจะได้เห็นชัดมีการปรับแต่ง อันนี้เป็นตัวอย่างภาพที่ปรับแต่งแล้วนะแต่เน้นว่าภาพนี้ปรับแต่งบนโปรแกรม GeoGebra เดี๋ยวเราก็จะเรียนวิธีปรับแต่งกัน ก็ถือว่าสวยงามแล้วนะ Copy กรอบนี้ไปเลยนะแล้วก็ไปไว้ที่โปรแกรม Word เนี่ยก็เป็นภาพประกอบตำราเรียบร้อยแล้วนะแต่ถ้าเราภาพนี้เนี่ยไปปรับแต่งที่โปรแกรม Paint อีกสักขั้นหนึ่งเห็นไหมมีการเติมคำอธิบายมีลูกศรเนี่ยโปรแกรม GeoGebra เติมคำอธิบายพวกนี้ได้ไหมคำตอบบอกได้ แต่ถ้าเราใช้โปรแกรม Paint เราจะควบคุมตำแหน่งได้ถนัดกว่าจะวางไว้ไว้ตรงตำแหน่งไหนเนี่ยควบคุมได้ถนัดกว่าเนี่ยต้องพูดว่าถนัดกว่า เดี๋ยวเราจะใช้วาดรูปในโปรแกรม GeoGebra เนี่ยสวยงาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมาปรับแต่งที่โปรแกรม Paint อีกนิดหนึ่ง พอปรับแต่งเสร็จแล้วก็เทียบดูนะ นี่คือโบราณเลยนะ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้ว ไม้โปรดินสอวงเวียนครึ่งวงกลมวาดกันนะอันนี้ข้อสอบปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เนี่ยวาดในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ วาดในกระดาษแล้วก็มาแปะในต้นฉบับโบราณจริงก็คือทำต้นฉบับในกระดาษวาดรูปต่างหากวาดรูปเสร็จแล้วกรรไกรตัดกาวทาด้านหลังแล้วก็แปะลงกระดาษ รูปปัจจุบันวาดด้วยโปรแกรม GeoGebra ปรับแต่งด้วยโปรแกรม Paint แล้วก็มา Copy Cut Paste ไปที่โปรแกรม Word ได้ภาพประกอบแล้ว อันนี้คือวิธีทำที่เราพิมพ์ไว้ในตำรา อันนี้ภาพที่เราปรับแต่งแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าทำยังไง วาดรูปด้วย GeoGebra ปรับแต่งด้วย GeoGebra บางส่วนแล้วก็มาปรับแต่งที่โปรแกรม Paint อันนี้ก็สำหรับคนที่สนใจวิธีจริงนะนะถ้าคนสนใจแค่ตัดตัวเลือกอะนะวาดรูปจริงแล้ววัดระยะทาง วัดด้วยไม้โปรได้ เจ็ดจุดแปด ใกล้เคียงกับรูทหกสิบ มากที่สุดเลือกไปเลยนะแต่ถ้าวิธีจริงก็จัดรูปสมการวงกลม แทนค่า y เป็น สาม แก้สมการหาค่า x ภาพฉายทางด้านบวก ภาพฉายทางด้านลบห่างกันสองรูทสิบห้านะอันนี้ก็เป็นวิธีจริง ในคลิปนี้นะเป็นในเรื่องการวาดรูปวาดรูปประกอบตำรา เราก็จะไปที่โปรแกรม GeoGebra กันนะอันนี้เป็นโปรแกรม GeoGebra ที่วาดไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะวาดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะทีละขั้นทีละตอนนะจำขั้นตอนพวกนี้อะไรไม่ได้ก็ไปดูในคลิปอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน New File Option นะตัวหนังสือให้โตนิดนึงอัดคลิป Font Size อ่ะสามสิบสองเลย เส้นแรกจะเขียนวงกลมก่อนหรือเส้นตรงก่อนได้ทั้งนั้นนะ y เท่ากับสามนะได้เส้นตรงแนวนอนแล้ว เราจะพิมพ์สมการดั้งเดิมลงไปเลยก็ได้ หรือจะพิมพ์สมการที่จัดรูปเบ็ดเสร็จแล้วก็ได้นะ x ลบหนึ่ง ยกกำลังสอง บวก y ลบสอง ยกกำลังสองเท่ากับ สิบหก จะพิมพ์สมการก่อนจัดรูปก็ได้นะหรือว่าจัดรูปแล้วเนี่ย ใช้ได้ทั้งคู่ ขั้นตอนถัดไปเนี่ยเส้นตรงตัดวงกลม เส้นตรงตัดวงกลมก็ใช้คำสั่งนะ point นะเลือก intersection นะ point intersection ก็หมายจุดตัดของเส้นนะ เลือกละ วงกลม ตัดเส้นตรง จุดตัด เอ บี ได้ละเห็นไหม ต่อไปเนี่ย เส้นตรงตั้งฉากกับ แกน x ผ่านจุด A นะ เลือกเส้นตรงตั้งฉากนะ จาก A มาตั้งฉากกับแกน x เห็นไหมเลือก A แล้วนะมาคลิกที่แกน x ได้เส้นตั้งฉากแล้วนะ เส้นตรงนะผ่านจุด B ตั้งฉากกับแกน x เลือกคำสั่งแล้วเห็นไหมสังเกตดูไอคอนตรงนี้นะ Active อยู่แปลว่าเลือกคำสั่งเนี่ยเลือกจุด เลือกแกน x ได้เส้นตั้งฉากแล้ว อยากได้จุด C นะจุด C ซึ่งเป็น เส้นตรง G ตัดกับแกน x เราก็เลือกคำสั่ง นะ point intersection นะเลือกตรงนี้นะ เส้นตรง ตัดแกน x ได้จุดตัด C ละ ต่อไปเส้นตรง ตัดแกน x ได้จุด D ละ อยากรู้ว่า ซี ดี ยาวเท่าไหร่เนี่ยก็เลือกคำสั่ง segment คลิกจุด C คลิกจุด D เส้นตรงเส้นนี้ยาว เจ็ดจุดเจ็ดห้า ได้ความยาวเส้นละนะ ในที่นี้ก็ถือว่าวาดรูปได้สวยงาม นะ Copy หน้าจอแล้วไปตัดส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งก็ได้ภาพประกอบตำราแล้วล่ะ นะ แต่เดี๋ยวเราจะใช้ความสามารถของโปรแกรม GeoGebra นะปรับแต่งให้สวยงามขึ้นอีกนิดหนึ่งนะ คำว่าสวยงามของแต่ละคนต้องไปตัดสินใจเอาเองนะ ในที่นี้ก็ทำให้ดูบางส่วน ตัวอย่างเช่นเนี่ย equation หนึ่ง อี คิว หนึ่ง เนี่ยเราก็ควรจะเปลี่ยนเป็นวงกลมนะ circle หนึ่งนะ ย้ายนะ เอ ซี มันชิดจุดเกินไปนะเวลาไปดู บนจอหรือพิมพ์ลงกระดาษเดี๋ยวตัวหนังสืออ่านไม่ออกเดี๋ยวเราก็จะเลื่อนตัว A ออกห่างนิดหนึ่ง ทำยังไงเดี๋ยวจะไปดูกันเนี่ยอยากได้จุดศูนย์กลางนะ เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มจุดศูนย์กลางกันนะอยากได้เส้นรัศมีเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มกันนะ อยากได้เฉพาะส่วน เอ ซี ไม่อยากได้เส้นตรงทั้งแนวทำยังไงเดี๋ยวเราก็ไปปรับแต่งกันนะอ่ะมาดูวิธี ปรับแต่งภาพนะในคลิปนี้เน้นนะ วาดรูปด้วย GeoGebra ปรับแต่ง นะด้วย GeoGebra และปรับแต่งด้วยโปรแกรม Paint กลายเป็นภาพประกอบตำราที่ต้องสวยงามกว่าภาพที่เห็นขณะนี้นะ อ่ะไปดูการปรับแต่งกัน คลิกเมาส์ขวา ตอนนี้คลิกเมาส์ขวามีเมนูย่อยขึ้นมาแล้วนะ กราฟิกนะ ดูนะเราจะปรับแต่งอะไรบ้างเนี่ยการปรับแต่งนั้นนะนะ บรรทัดแรก f y เท่ากับสามสมการพวกนี้นะ ภาษาราชบัณฑิตเรียกวัตถุ นะ เราเรียกสมการก็แล้วกันนะ เรียกเป็นสูตรก็แล้วกันฟังง่ายดี นะถ้าเรียกวัตถุ i เจ็ดจุดเจ็ดห้า เดี๋ยวจะงงนะเรียกสูตรนะเรียกตามตามความคุ้นเคยนะ เส้นตรง y นะ Object Property นะ ขอเป็นสีแดงอ่ะเลือกละเป็นสีแดง วงกลมนะ ขอเป็นสีน้ำเงิน ตอนนี้อยู่ในขั้นปรับแต่งละเนี่ย G เป็นเส้นตรงทั้งแนวไม่อยากให้เห็น เลือก G ขอเป็นเส้นสีขาว มองไม่เห็นละเนี่ย เส้นตรง H ขณะนี้เป็นสีดำไม่อยากได้ก็เลือกเส้นตรง H ขอเป็นสีขาว แกน Y บางไปนิดนึง ดูไม่ชัด ดูตรงนี้นะ ดูที่บริเวณว่างๆนี้คลิกเมาส์ขวา กราฟิก นะ แกน X นะมีตัวเลขหรือไม่มี นะความสวยงามของแต่ละคนคิดต่างกันนะในที่นี้ก็ขอเอาตัวเลขออกนะไม่ต้องแสดงตัวเลขแกน x แกน y ไม่ต้องแสดงตัวเลขนะ Grid line เอาไหมเนี่ย ไม่เอาภาพของเราจะจะสวยงามกว่าเวลาพิมพ์ลงกระดาษ นะถ้าเรามี grid line ด้วยเนี่ย คล้ายๆบนจอเหมือนกับสวยงามแต่ถ้าแปลงเป็น พี ดี เอฟ แล้วไม่สวยนะเส้นขาดขาดนะกลายเป็น ตัวเราทำต้นฉบับไม่สวยทั้งๆที่เป็นข้อจำกัดของคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นทำงานจริงก็แนะนำว่า grid line เนี่ยสวยบนจอลงกระดาษหรือแปลงเป็น พี ดี เอฟ ไม่สวย คลิกเมาส์ขวา กราฟิก เลือกคำสั่ง Basic นะ แกน x แกน y มันบางไปนิดนึง นะ เพิ่มความหนาเห็นไหมเพิ่มความหนาละ อยากได้หัวลูกศรแบบไหนเล็กไปนะ ไม่ชัดโตหน่อยนึง โตขึ้นมาละ นะ อันนี้ก็เป็นการปรับแต่งเกี่ยวกับเส้นเกี่ยวกับแกนนะ อยากได้เส้นตรง เอ ซี เห็นชัดเจน เราก็ไปเลือกคำสั่ง segment นะ คลิกที่ A คลิกที่ C ได้เส้นตั้งฉากแล้ว คลิกที่ B คลิกที่ D ได้เส้นตั้งฉากแล้ว อยากได้จุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ยเพราะว่าเราวาดรูปประกอบตำราจัดรูปได้จุดศูนย์กลางเป็นหนึ่ง สอง เราก็มาพิมพ์เพิ่มเติม O คือจุด หนึ่ง สอง อยากได้เส้นรัศมีนะ ก็เลือก segment อีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหมเลือก segment นะคลิกที่จุด O คลิกที่จุด B ก็ได้เส้นรัศมีละนะ ต่อไปเราจะปรับแต่งเกี่ยวกับจุดเห็นไหมถ้าดูภาพขนาดนี้ A มันทับไปทั้งเส้นทั้งจุด Format เกี่ยวกับวงกลมก็คลิกที่วงกลมละเนี่ย Object Property นะเปลี่ยนคำว่า equation หนึ่งแล้วก็พิมพ์คำอธิบาย C I R C L E มีวงเดียวก็ circle เฉยๆก็ได้ หรือจะ circle หนึ่งก็ได้นะขอเป็น circle หนึ่งได้เหมือนกับใน ในคลิปนะ โอเค ลากมาไว้ตำแหน่งไหนก็ได้นะ เพราะฉะนั้น Circle ตัวนี้เราจะพิมพ์ใน GeoGebra หรือไปปรับแต่งที่โปรแกรม Paint ได้ทั้งนั้นนะ ตัว E ตัวนี้นะเกินไปนะ ด้วยเมาส์มันไวคลิกไม่รู้ตัวก็ลบทิ้ง delete จุด A เห็นไหมจุด A ตัวนี้ มือจับ ลากมา จุด C เอามือจับลากออกมา จุด B ลากไปนิดหนึ่งนะจุด D ลากออกมานิดหนึ่ง มือจับที่จุด O ลากมานิดหนึ่งนะ ตัวนี้นะ I ตัวใหญ่ I ตัวเล็กตัว J เนี่ยเป็นความยาวเส้นเนี่ย จะลบตรงนี้โดยใช้คำสั่งของ GeoGebra ก็ได้นะหรือเดี๋ยวไปลบกันที่โปรแกรม Paint ก็ได้นะ ทำได้ทั้งสองที่นะ ก็คือไม่ต้องแสดง Label นะ เพราะในขณะนี้เนี่ยได้รูปเนี่ยถือว่าสวยงามพอสมควรแล้วนะ ปรับสีปรับความหนาของเส้นนะ ต่อไปเราก็จะปรับแต่งรูปนี้ด้วยโปรแกรม Word นะ Shift Print นะ Copy ทั้งจอเลยนะ เสร็จแล้วก็ไปเปิดโปรแกรม ไปปรับแต่งที่โปรแกรม Paint นะเปิดโปรแกรม Paint นะตอนนี้อยู่ที่โปรแกรม Paint แล้วนะ แต่นี้ดูเส้นตรงนี้เนี่ยแกน Y ก็ ถือว่าสวยงาม แกน X มันกว้างไปนิดหนึ่งเนี่ยมีวิธีทำปรับแต่งที่โปรแกรม GeoGebra ก่อนนะ ปรับขนาดหน้าจอของโปรแกรม GeoGebra นะให้รูปอยู่ในขอบเขตที่นะ สวยงามอย่างที่เราต้องการเนี่ยอยู่ประมาณนี้ละเห็นไหมนี่คือปรับแต่งที่โปรแกรม GeoGebra Copy หน้าจอ เสร็จแล้วก็ไปที่โปรแกรม Paint เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่โปรแกรม Paint แล้วนะ การใช้โปรแกรม Paint วาดรูปประกอบตำรานะไปดูคลิปนะตอนนี้จำหมายเลขไม่แม่นแล้วล่ะนะไปดูสักประมาณ นะ คลิปที่หกเนี่ยยังไงก็ลองดูนะ การวาดรูปประกอบตำราเคยอธิบายไว้นะสองสามคลิป นะนี่คือเลือกบริเวณที่ต้องการเลือกละ Control C Copy นะ ลบทิ้งทั้งหมด เอาเฉพาะสิ่งที่ต้องการ ตัดขอบที่ทิ้งไปนะ นะ ก็ไม่ขอสอนซ้ำนะการใช้โปรแกรม Paint วาดรูปประกอบตำราเนี่ย เห็นไหม F ตัวเนี้ยเมื่อกี้อยู่ในโปรแกรม GeoGebra ตัดทิ้งก็ได้นะ Object Property Graphic Property เนี่ย ตัดที่โปรแกรม Paint เร็วกว่าเลือกแล้วตัด ต่อไปเนี่ย ตัว I ตัวนี้ตัว J ตัวนี้ตัว I ตัวนี้เนี่ยเนี่ยอยู่ในโปรแกรม GeoGebra ก็ตัดได้แต่ตัดที่โปรแกรม Paint ง่ายกว่า ขณะนี้เนี่ยเราวาดรูปอยู่ว่ารู้สึกว่า ตัว C นี้เนี่ยมันมีจุดเป็นเงาขึ้นมา ภาพประกอบตำราถือว่าไม่สวยนะ ตัว K ตัวนี้ชิดไปนะ จะตัดทิ้งที่โปรแกรม Paint ก็ได้นะโดยการขยายเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัด นะ ขยายเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัดนะเพราะการปรับแต่งนั้นนะนะ เลือกให้เหมาะสมว่าจะปรับแต่งที่โปรแกรม GeoGebra หรือมาปรับแต่งที่โปรแกรม Paint นะในที่นี้มันชิดมากไปนะแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็กลับไปที่โปรแกรม GeoGebra อีกครั้งหนึ่งนะ C เนี่ยมัน Active อยู่จุดนี้มันเลยมีเงาขึ้นมาแล้วก็ คลิกที่ Input นะ หายไปแล้วเห็นไหมในภาพตัว K ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเลื่อนมานิดนึง ที่ไปตัดกันข้างหน้า ดึงขอบเข้ามาเห็นไหม ได้บริเวณที่ต้องการละเนี่ย Copy ทั้งจอ Shift Print Screen กด Shift Print Screen นะคอมพิวเตอร์แต่ละคน Copy หน้าจอเป็นอย่างไรก็อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย ไปที่โปรแกรม Paint อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ที่เราทำเมื่อกี้นี่แหละเนี่ย Control V เลือกบริเวณที่เราต้องการเติมคำอธิบาย ตัดบริเวณไปเนี่ยแล้วก็ด้านนี้ ตัดพอสวยงามเห็นไหม ด้านนี้ก็ตัดพอสวยงาม ตัว J ตัดทิ้ง ตัดสะดวกกว่าตัดใน GeoGebra เยอะนะเพราะว่านี่มันเลือกบริเวณแล้วก็คัดทิ้งได้เลยนะ เติมคำอธิบายละนะ นะอย่าลืมนะการใช้โปรแกรม Paint วาดรูปประกอบตำราไปดู คลิปย้อนหลังนะ Y ตัวใหญ่ไปก็ไปลดขนาดกันนิดหนึ่ง นะอ่ะพอใช้ได้นะ y เท่ากับสาม แกน y แกน x นะ รัศมีเท่ากับ สี่ พิกัดจุด O คือ หนึ่ง สอง นะอยากได้คำอธิบายอะไรก็มาพิมพ์ตรงนี้ นะการใช้ โปรแกรม Paint นะ อธิบายครบหมดแล้วนะเทคข้อความลากเส้นลูกศรอะไรพวกนี้นะไปดูย้อนหลัง อยากได้อะไรเพิ่มเติมอีกนะ รัศมี R เป็นสี่นะ ได้ครบแล้วนะสมมติตอนนี้ได้ครบแล้ว รัศมี R เป็นสี่นะ select ตัวนี้ก็คือลากแล้วมันจะไปซ้อนไม่บังกันนะ เลือกคำสั่งเพื่อให้ลากไปแล้วมันไม่บังกัน ตัว O นะ ของเดิมไม่เอาเอาคำอธิบายใหม่เข้ามาแทนจุดศูนย์กลาง สวยงามวาดรูปขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะ แกน x แกน y นะสมการเส้นตรง y เท่ากับสาม นะเพราะในระดับนี้เนี่ยนะในวาดรูปเสร็จแล้ว เราก็เอารูปนี้ไปประกอบตำราได้นะ นะสำหรับคลิปนี้ก็นะ แนะนำสนับสนุนนะก็คือใช้โปรแกรม GeoGebra วาดรูป นะปรับแต่งด้วย GeoGebra นะให้สวยงามเหมาะสมและ แล้วมาปรับแต่งเพิ่มเติมด้วยโปรแกรม Paint อีกนิดหนึ่ง แล้วก็ไปวางที่โปรแกรม Word หรือเอกสารที่เราจะใช้สอนหนังสือ ไปวางที่ PowerPoint ก็ได้นะ ก็ขอจบคลิปนะแนะนำการใช้ประโยชน์ของโปรแกรม GeoGebra สวัสดีครับ